สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ เช้าวันทำงานที่สดใสนะจ๊ะอ่ะเรามาในคอนเทนต์ที่เราติดค้างกันไว้เมื่อวานยังไม่เสร็จเหลืออีกหนึ่งธาตุค่ะ มากันที่ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะจ๊ะ มาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนทำไมเขาถึงไม่ชัดเจน มาดูกันซิว่าทำไมความสัมพันธ์ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบอาจจะคอมมิตกันเรียบร้อยแล้ว แต่เราก็ไม่ได้เป็นอะไรกันเลยเรารู้กันอยู่สองคน ทำไมเขาไม่เปิดตัว ทำไมเขาถึงไม่เรียกเราว่าแฟน ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับเราสักที ว่าเราเป็นอะไรกัน ถ้าคุณอยู่ในประเด็นนี้นะคะ ก็ดูได้ แต่ถ้าคุณไม่มีแฟนเลยด้วยซ้ำ คุณไม่มีแฟน คุณไม่มีใคร คุณไม่ได้อยู่ในประเด็นนี้ก็ไปดูประเด็นอื่น โอเคไหม มา ดินพฤษภกันมังกร ขอดูพลังงานหลักของคุณกันก่อน ความรักของคุณเป็นแบบไหนแล้วเราค่อยไปที่คอนเทนต์นะคะ ทำไมถึงไม่ชัดเจน เด่นพฤษได้แก่พฤษภกันมังกรค่ะ อยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนกันคะ The Devil แม่เจ้า ความสัมพันธ์ที่ถูกแขวนเหรอ ความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าเราอยู่กับใครสักคนหนึ่ง เราลืมใครสักคนนั้นไม่ได้ บางคนนะคะ ในบางกรณีนะไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ แล้วก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ ไพ่มันเป็นโดยรวมๆ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะจ๊ะ อาจารย์อ่านตามหน้าไพ่และการไพ่ออกมาไง อาจารย์ก็อ่านตามนั้น ความสัมพันธ์ของคุณค่ะ บางคนอาจจะถูกแขวนไปแล้วด้วยซ้ำ แต่ยังเป็นความรู้สึกของความคิดถึงการไปแอบส่อง การไปดูเขา หรือคุณอยู่กับความรู้สึกที่มันค่อนข้างจะลืมใครคนนี้ไม่ลงอ่า มันลืมไม่ลง แล้วก็รอวันที่เขาจะกลับมา ไม่ได้ละไม่ได้ตั้งใจรอขนาดนั้น ก็คือ คือลักษณะของคุณอาจจะแบบพยายามลืมความหลัง พยายามไปข้างหน้าแล้วแหละ พยายามจะมุ่งไปข้างหน้า ลืมความหลังครั้งที่ผ่านมานั่นแหละ แต่เพียงแต่ในใจมันลืมใครไม่ลง มันเป็นความทรงจำ The Devil มันเป็นไพ่ของจิตวิญญาณที่มันเชื่อมต่อความรู้สึกที่เราเรารักใครสักคนหนึ่ง หรือมันอาจจะเป็นความรักความชอบหรือเป็นกรรมก็ไม่รู้ว่า มันลืมไม่ลงอ่ะ อารมณ์เนี้ย ต่อให้ห่างกันไป ต่อให้ไม่คุยกันไป ต่อให้ถูกแขวนไว้ เราก็ไม่เคยลืมคนคนนี้ได้เลย อืม อ่า คุณอาจจะดีลกับคนที่ก็เป็นนักโหราศาสตร์ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจคนที่ฉลาด หรือตัวคุณเองเป็นคนฉลาดก็ได้นะ หรือเป็นคนเก่งๆค่ะ คนนี้ทำงานเก่งเป็นแม่ไม้พ่อไม้ได้ มี sixth sense สัมผัสที่หก เป็นคนมีความรับผิดชอบดีทีเดียวนะจ๊ะ ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันสร้างความเบื่อหน่าย สร้างความไม่ ไม่สร้างการเติมเต็มให้กันอะ ลักษณะของไม่สร้างการเติมเต็มคุณทำอะไรเขาเสียใจไม่รู้ล่ะเสียใจหงุดหงิดเจ็บปวดไม่ได้ดั่งใจ อะไรอย่างเงี้ยคุณจะทำ คุณจะทำหรือไม่ทำอะไรก็ตามเขาก็เสียใจดูเขาเสียใจยิ่งคุณนิ่งๆยิ่งคุณเฉยๆยิ่งคุณไม่ทักไม่ทายยิ่งคุณไม่ไม่พูดไม่จาก็ทำให้เขาเสียใจอยู่นะจะทำหรือไม่ทำก็เสียใจ นะจ๊ะอืม หรือใครบางคนในที่นี้ ถามถึงความชัดเจนได้ไหมอ่ะมันเป็นไพ่ของ The Devil เป็นไพ่ของ The Magician เป็นไพ่ของคนที่ไม่โสดไหม ใครบางคนในที่นี้คุณแอบคบแอบคุยแอบชอบแอบแซบแซบหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็แอบ มันเป็นความรู้สึกของต่างคนต่างรู้หรือเปล่าว่าในความสัมพันธ์นี้แต่แรกแต่เดิมแต่เก่าแต่ก่อนไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถจะเป็นตัวตนที่แท้จริงกันได้หรือเปล่าคะ เด่นพฤษภกันมังกรเหมือนบางคนอ่ะรู้ทั้งรู้เขามีเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยหรือรู้ทั้งรู้ว่าตัวคุณเองอ่ะมีเจ้าของเงี้ยก็ได้ ใช่ไหมอารมณ์ประมาณอย่างนี้ มันก็เลยสร้างความชัดเจนอะไรมากไม่ได้ชัดเจนกันแค่สองคนรู้กันอยู่สองคน ประมาณเหมือนแบบนั้นน่ะ อืมคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องเป็นเพื่อนเก่าเป็นคนอายุน้อยกว่าได้เหมือนกันนะคะอารมณ์ประมาณคนคนที่อายุน้อยกว่าหรือคนที่เราคอมเมนต์กันในเรื่องของงานทำงานเก่งอืม คุณ อยากได้อะไรจากเขาไพ่ของหกเหรียญเนี่ยบางทีในความสัมพันธ์อาจจะมีความช่วยเหลือเกื้อกูลกันในด้านต่างๆค่ะเช่นบางคนก็ช่วย support ในเรื่องของเงิน support ใจการดูแลซึ่งกันและกันดูแลใจดูแลเงินหรือคุณอาจจะรู้สึกถึงความต้องการ ใจให้ใจก็อยากได้ใจให้การดูแลให้ความรักก็อยากได้ความรักนั้นกลับคืนมาให้อะไรไปก็อยากได้ หรือบางคนอาจจะเป็นคน support ในเรื่องของหน้าที่การงานหรือ support ในเรื่องเงินให้ความช่วยเหลือกันอยู่เนืองๆเธอไม่พอเธอหมุนไม่ทันฉันก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ เออประมาณนั้นความสัมพันธ์นี้รู้แต่แรกแล้วหรือเปล่าล่ะ อืม ใครบางคนในที่นี้ใครเปย์ใคร มีการเปย์กันด้วยแหละ มีการเปย์เปย์ความรู้สึกเปย์ใจมันจบไปแล้วแหละ มันจบไปแล้วนี่ใช่เบรกพักแล้ว อย่างที่บอกอะโดนโหไว้แฝนไว้โดนความความรักไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสารแต่เราไม่เคยลืมเราอยากคุยกับเขานะเขาก็อยากคุยกับเรานะแต่มันจบลงไปแบบ กระทันหันเป็นการด่วนเลยบางคนเคยบล็อกไลน์บล็อกเฟซกันไปแล้วได้ซ้ำ แต่ก็ยังไม่เคยลืมนั่นแหละจากที่มองมันชัดเจนไม่ได้นี่นะโอเคไหมอ่ะ ไปกันที่สถานะค่ะ ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับเราคะ เพราะอะไร เหตุผลของเขา เหตุผลของเขาอย่างหนึ่ง เหตุผลของเราอย่างหนึ่ง ทุกคนจะมีเหตุผลในตัวเองทั้งนั้นค่ะ เรามาดูเหตุผลของเขาสิ เพราะอะไรเขาถึงไม่ชัดเจนกับเรา ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนคะ ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับคุณ ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับคุณ อืม ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับคุณคะ มองถึงความสัมพันธ์เนี้ย มันมีใครบางคนอาจจะเป็นเขาก็ได้ เขาว่าเขาชัดเจนแล้วนะ จริงๆ เขาชัดเจนทั้งความรู้สึกทั้งการกระทำ แต่ว่า แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะ ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจน รักนี้ไม่ได้มีเราสองคนค่ะ หรืออาจจะเป็นคุณ ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจน เขาบอกว่าในส่วนความความรู้สึกเนี้ย เขาชัดเจนมากแล้ว เขาบอกรักแล้ว เขาดูแลแล้ว คุณคือความสุขของเขา เขาชัดเจนมาแล้วค่ะ เพียงแต่คุณต่างหากหรือเปล่าที่นิ่งเฉย หรือคุณต่างหากที่ไม่ค่อย take action อะไรเลย หรือคุณต่างหากที่แบบ เหมือนเขาไม่ไว้ใจคุณอะ เขารู้สึกได้ ถึง เขารู้สึกได้ ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจน และทำไมเขาถึงเดินออกไป มันเป็นความรู้สึกได้ของใครบางคนที่ไม่ได้ ไม่ได้เห็นความสำคัญต่อกันค่ะ แรกๆแต่ก่อนอาจจะเป็นเป็นเป็นลักษณะของการไปไปกลับกลับ หรือตัวคุณเองนี่แหละที่เฉยเมยค่ะ ตัวคุณเองเฉยเมย เย็นเย็นชา ไม่ take action ไม่พูด ไม่บอก ไม่กล่าว นั่นแหละเป็นสาเหตุที่เขาเดินไปแล้วไม่ชัดเจน เขาคิดว่าเขาชัดเจนแล้วนะ เขาชัดเจนแล้ว แต่อยู่ในความรู้สึกที่มัน เหมือนเขารู้สึกนะ เหมือนเขารู้สึกได้ว่าต่อให้ทำอะไรไปมากเท่าไหร่ มันก็ได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้แหละ เขาทำไปมากกว่านี้ไม่ได้ มันมองถึงสถานการณ์ที่ไม่สามารถพัฒนาและเขาไม่อยากอยู่กับความรู้สึกแบบนี้อีกแล้ว ทำไมถึงไม่ชัดเจน เพราะน่าจะมีใครอยู่กั้นกลางตรงนี้ค่ะ เขาชัดเจนต่อความรู้สึก ใช่ มันไม่สามารถชัดเจนหรือบอกคนอื่นได้ก็ตาม แต่ในความชัดเจนของเขาคือความรู้สึก เป็นที่คุณค่ะ ไม่ใช่เป็นที่เขา หรือเปล่า ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะ เหมือนลักษณะของดินน่ะ เฉยๆ นิ่งๆ ไม่ช้าๆ เฉยๆ ช้าๆ เย็นชา อารมณ์นี้ เหมือนคุณไม่พลาด <coughs> เหมือนคุณพยายามไม่ทำอะไรเลยค่ะ ใช่มีความรู้สึกที่เขาไม่ชัดเจนแล้วเขาเดินออกไปในความสัมพันธ์เนี้ยมันมองถึงความสัมพันธ์ที่อยู่ก็ไม่ได้มีความสุขเลย การอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งอยู่มาเป็นเวลานาน แล้วก็พยายามที่จะปรับตัว พยายามที่จะ เรียนรู้ พยายามที่จะเข้าใจ เขาเองเขาพยายามที่จะเข้าใจคุณอย่างมากแต่คุณอาจจะเป็นตัวของตัวเองสูงเกินไปก็ได้อาจจะเป็นด้วยนิสัยของคุณที่เงียบๆไม่เวินเวอร์ไม่พูดเยอะไม่ทำอะไรไม่ทำเลยไม่ทำไม่ทำ อารมณ์ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาอาจจะมองแล้วว่ามันไม่ได้มีอะไรตรงนี้เลยสงสัยเขาอาจจะคิดว่าทำไมรู้มาเขาเองเขาก็ดูมี มีค่ามีดีนะเพื่อนฝูงเยอะแยะคนเนี้ยคนที่คุณดูด้วยเนี่ยเขาก็เนาะมีเพื่อนฝูงมีชีวิตที่หาความสุขได้มีงานมีการที่ค่อนข้างจะดีด้วยซ้ำ เขาก็เลยอาจจะมองว่าการอยู่ตรงนี้อย่างไร้ตัวตนค่ะอยู่แบบไร้ตัวตนอยู่แบบ อยู่ทำไมอ่ะอยู่ทำไมอยู่เพื่ออะไรใช่รักใครสักคนก็จริงอ่ะแต่ความรักมอบให้ไปแล้วความต้องการมอบให้คือเขาเขามอบให้คุณทุกอย่างไปแล้วนะเขามอบให้คุณไปหมดแล้วแต่ว่าคุณก็ไม่ได้มอบอะไรเขาเลยนี่ คุณก็เฉยเฉย King of Pentacles เป็นคนเป็นเฉยเฉยอ่ะ จะช้าช้าเฉยเฉย มีอะไรก็ไม่พูดมีอะไรก็ไม่บอกมีอะไรก็ไม่ ไม่แสดงไม่ take action ความช้าความเฉย มันเหมือนเขาไม่รับรู้ได้เลย เขาไม่ได้รับรู้และสัมผัสในความจริงใจของคุณได้เลยค่ะอืม มันอาจจะมองถึงคุณอาจคุณเองอาจจะไม่ได้ชอบเขามากขนาดนั้นมั้ง ไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นหรือเปล่า เพราะว่าการที่คนเราชอบใครสักคนรักใครสักคนนั้น ก็ต้องมอบความรักให้แก่กันแต่คุณดูนิ่งๆมากอ่ะ คุณก็อาจจะยังไม่แน่ใจกับคนคนนี้ก็ได้ คุณก็อาจจะมองว่าก็ กักกักเหรอมองกักกักเหรอ เป็นตัวเลือกเหรอหรือยังไง ไพ่เป็นไวเบอร์ซ่าได้นะเนี่ยมันอ่านแล้วมันแปลกๆอ่ะทำไมเขาไม่ชัดเจน เขารู้สึกถึงความไม่ชัดเจนของคุณก่อนค่ะ เขาได้รับรู้ถึงความไม่ชัดเจนของคุณก่อน คุณทำแบบไหนกลับมาเขาก็ทำแบบนั้นกับคุณเหมือนกัน สมมติว่าคุณเฉยคุณนิ่งเขาก็เลยเฉยเขาก็เลยนิ่งคุณไม่ take action เขาก็ไม่ take action คุณไม่ทำอะไรเขาก็เรียนรู้ที่คุณเป็นและเขาก็ไม่ทำแบบเดียวกับคุณเขาอาจจะเป็นคนรักใครก็ตามแต่เขาก็ไม่ได้วิ่งตามความรักเหล่านั้นมันอาจจะเคยวิ่งมามาก่อนเคยทำมาก่อนและมันไม่เป็นผลดีสำหรับเขาเองเขาไม่อยากจะทนทุกข์กับความรู้สึกเขาไม่อยากจะถูกแขวนกับความรู้สึกเขาไม่อยากจะจมปลักอยู่กับ ความรู้สึกที่แย่ๆของเขาความคิดของคุณความคิดของเขามันเป็นคนละความคิดกันคุณคิดอย่างหนึ่งคุณไม่ได้พูดไม่ได้บอกเขาคิดอย่างหนึ่งเขาก็ไม่พูดเขาไม่ได้บอกเพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขา ทำไมถึงไม่ชัดเจนถามตัวคุณดูค่ะเขาบอกว่าลองถามตัวคุณดูว่าสิ่งที่คุณทำเขาชัดเจนกับคุณหมดแล้วแต่สิ่งที่คุณทำนั้นจะให้เขาชัดเจนอะไรอีก ไม่ใช่เขาที่ไม่ชัดเจนแล้วล่ะจากที่ดูในไพ่ ที่เขาเดินจากไปก็เหมือนกันนะคะ ใช่แล้วอารมณ์ประมาณนี้ อาจจะนิ่งเกินไป หรืออาจจะมีความรู้สึกของการคุยกันแล้วมันอาจจะ อาจจะเป็นเพราะคุณที่ไม่ได้เลือกทำอะไรเลยและมองถึงความไม่ชัดเจนคือบางคนบางคน ก็ มีครอบครัวแล้ว บางคนไม่โสด บางคนก็เอาแต่อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่มองถึงเอาแต่เรื่องส่วนตัวของตัวเองเป็นหลัก ว่างๆถึงคุยไม่ว่างไม่คุยคุณไม่ได้สนใจไอดีเขาเลยประมาณนั้นนะจ๊ะจากมองในไพ่เนี่ย ไพ่เป็นสลับกันได้นะ อ่ะโอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ